โอเคครับ Business Talk ในวันนี้ร่วมพูดคุยกับทางโมกการโมกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ ก็วันนี้ของผมมีเรื่องค่าไฟนะครับ
เชิญเลยครับ
<laughs> ก็เมื่อวานเนี่ยพอดีกกพ.เนี่ยเขาก็มีการเสนอนะครับให้มีการทบทวน ค่าใช้จ่ายนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับ ระบบ adder นะครับแล้วก็ feed in tariff นะครับ ก็ในข่าวกกพ.เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมติว่ามีการทบทวนแล้วก็ตัดตรงนี้ออกไปเนี่ยมันจะสามารถลดค่าไฟได้17สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ก็จากค่าไฟปัจจุบันเนี่ย 4.15 บาทเนี่ยมันก็จะลงมาได้ที่ 3.98 บาทนะครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าไอ้ กรณีนี้เนี่ยหรือว่าวิธีนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นวิธีที่เราอาจจะเคยเห็นในหน้าข่าวหนังสือพิมพ์อยู่แล้วนะครับในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเห็นหลายทฤษฎีมากเลยว่า
ทุกวัน อืม
จะลดค่าไฟเป็นอย่างเงี้ยมันสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ผมเคยเห็นนะครับในหนังสือพิมพ์นะครับก็อาจจะไม่ใช่วิธีใหม่อะไรนะครับแต่ว่าผมมาขอ break down ให้ดูก่อนนะครับว่าใน 4.15 บาทค่าไฟงวดปัจจุบันเนี่ยเดือนมกราถึงเมษาเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือส่วนแรกเนี่ย เมื่อกี้ที่พูดไปก็คือ17สตางค์นะครับอันนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับ adder กับ feed in tariff นะครับก็คือในอดีตเนี่ยเรามีการสนับสนุนให้ลงทุนในพลังงานหมุนเวียนนะครับเพราะฉะนั้น ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยด้วยต้นทุนที่มันค่อนข้างแพงเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยเขาก็เลยมีการสนับสนุนทางด้านค่าไฟดึงดูดให้ผู้ประกอบการมาลงทุนนะครับอันเนี้ยงวดปัจจุบันอยู่17สตางค์ต้องบอกว่าอันเนี้ยลดลงมาแล้วนะจากอดีตนะครับถ้าไปดูย้อนหลังเนี่ยเมื่อประมาณสัก 3-4 ปีก่อนไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ประมาณ30 ตังค์ได้เลยนะครับเกือบๆ30 ตังค์ได้เลยอันเนี้ยมันก็ทยอยลดลงมาตาม adder ที่หมดลงนะครับแล้วก็ส่วนที่2ใน 4.15 บาทเนี่ยก็คือการชำระคืนภาระคงค้างให้กับกฟผ.นะครับก็อีกประมาณ20สตางค์นะครับก็อันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาทยอยคืนในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานะครับหลังจากปี 2022 เนี่ยที่ต้นทุนแก๊สมันพุ่งขึ้นไปเยอะนะครับแล้วก็กฟผ.แบกเอาไว้ตอนนี้ทยอยคืนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลืออีก 3.78 บาทเนี่ยมันก็จะมาจากพวกต้นทุนเชื้อเพลิงต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกค่า AP ค่า Energy Payment อะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะครับแล้วก็ค่าสายส่งไฟฟ้าระบบการจัดจำหน่ายนะครับอันนี้รวมๆกัน 3.78 บาท นะครับ
อืม
ก็กกพ.เขาก็เสนอว่าไอ้ 4.15 บาทเนี่ยถ้าตัด17สตางค์ไปเลยที่เกี่ยวกับ adder กับ feed in tariff หรือว่าจะต้องมีการทบทวนอะไรพวกนี้ค่าไฟมันก็จะลงมาต่ำกว่า4บาทได้นะครับ ถ้ามาดูมุมมองของเรานะครับจริงๆเนี่ยผม ผมมองว่าการใช้วิธีนี้ ต้องถือว่าค่อนข้างท้าทาย แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ ยิ่งถ้าสมมติว่าอยากที่จะ implement ในระยะสั้นด้วยนะครับ ก็คือ target ค่าไฟลงเนี่ย มันอาจจะเห็น3.70 บาทในช่วงปลายปีนี้แล้วนะครับ ซึ่งถ้ามาทำวิธีนี้เลยเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่าผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนเนี่ยเขามีสัญญา PPA อยู่นะครับในการขายไฟ นะครับ ก็คือไอราคาขายไฟพวกนั้นเนี่ย มันก็เป็นค่าไฟที่เขาเคยคุยกันเมื่อนานมาแล้วนะครับ มีการตกลงกันเมื่อนานมาแล้ว แล้วค่าไฟตรงนั้นเนี่ยเขาใช้ในการคำนวณ return ของโปรเจกต์นะครับ
อืม
แล้วก็ความเป็นไปได้ของโครงการ นะครับ ซึ่งถ้าสมมติว่า มันจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับ โดยไม่มีการชดเชยอะไรที่ มีการชดเชยที่เหมาะสมเนี่ย อาจจะเป็นการยืดสัญญาหรือว่าเพิ่มค่าไฟให้ในระยะยาวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่ามันจะกระทบ ผลตอบแทนโครงการเป็นอย่างมากนะครับ จาก return ของเดิมที่เขาเคยทำไว้สมมุติว่าโปรเจกต์ IRR 8% 9%เนี่ยมันอาจจะลดลงมาเหลือ 5-6% ได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย
อืม
มันส่งผลกระทบ ผู้ประกอบการเป็นอย่างมาก แล้วผมคิดว่าอาจจะนำไปสู่ข้อพิพาททางกฎหมายได้นะครับ แล้วมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาเนี่ยในการทำนะครับ ซึ่งผมมองว่าทางเลือกที่มันฟังดูเหมือนเป็นไปได้มากกว่านะครับที่เราเห็นตามหน้าข่าวเนี่ยก็คือการเลื่อน คืนภาระคงค้างให้กับกฟผ.นะครับ ซึ่งอันเนี้ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่เหมือนเราเห็นกันมาอยู่แล้วในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมาบางงวดที่แก๊สขึ้นอะไรเงี้ยก็คือคืนกฟผ.น้อยหน่อย อันเนี้ยผมว่าดูเป็นไปได้มากกว่านะครับ แล้วก็มันอาจจะลดค่าไฟได้ ประมาณ 20 ตังค์เหมือนกันนะครับลดได้ใกล้เคียงกัน แต่ว่ามันสามารถทำได้เลย แล้วก็อาจจะ push back น้อยกว่านะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลองมาดูนะครับว่าสมมุติว่าแบบ worst case เลยเขาเอา adder ออกไปเลย แบบอยู่ๆหักคอเลยแบบเอา adder ออกไปเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันก็จะมาเกิดกับ กลุ่ม โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนที่ยังมี adder อยู่นะครับ ซึ่ง <coughs> คนที่ยังมีอยู่เยอะเนี่ยก็คือเป็นอย่าง ยกตัวอย่างก็คือ EA นะครับ อันนี้ผลกระทบเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เพราะว่า EA เนี่ยเขายังมีโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มเนี่ยที่ยังได้รับ adder อยู่นะครับ แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานลมเนี่ย ที่ได้รับ adder อยู่อีกจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ๆไปตัดออกเลยเนี่ย กำไรของเขาเนี่ยจะได้รับผลกระทบเยอะที่สุดนะครับ ก็อาจจะถึงขั้น
โอ้โฮซึ่งปัจจุบันตอนนี้
เลย
EA ก็เหนื่อยอยู่แล้วนะ
ใช่ครับใช่
ถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาใหม่เนี่ยเหนื่อยกว่าเดิมอีกนะคือจริงๆ adder หลักๆของ EA คือน่าจะลมเนาะถ้าพี่จำไม่ผิดมันมีหนุมานป่ะลม
ใช่ ทั้งลมทั้งแดดเลยครับ แต่ว่าตอนนี้โซล่าแดดเนี่ยมันกำลังทยอยหมด
อืม
แต่ว่ามันยังไม่หมด ก็คือมันจะทยอยหมดถ้าดูใน
อืม
figure 1พี่บอมลองเลื่อนไป figure 1เนี่ยครับ EA เนี่ยก็จะมีหมดเพิ่มเนี่ยปี 2025 2026 2027 2029 นะครับ ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันจะทยอยหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่า อาจจะได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆหักออกไปเลยนะซึ่งเราก็มองว่าจริงๆเป็นไปได้ยากแต่ลองทำตัวเลขมาให้ดูว่าผลกระทบมันจะเป็นยังไงนะครับรองลงมาก็คือเป็นกันกุลนะครับกันกุลเนี่ยเขามีพวก
อืม
โรงไฟฟ้าพลังงานลมอยู่ นะครับก็ได้รับ adder 3.50 บาทนะครับมัน adder ตรงเนี้ยจะทยอยหมด 2026 27 28 แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเริ่มตัดออก 2025 เลยเนี้ยเขาก็กระทบ พอสมควรนะครับประมาณ 29% นะครับส่วน BCPG เนี่ย โรงไฟฟ้าของเขาอ่ะโซลาร์ฟาร์มเนี่ย adder มันหมดไปหมดละตอนนี้เหลือลมแค่เล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้น Impact จะอยู่ประมาณ 2% นะครับส่วน Gulf เนี่ยก็ประมาณ 2% เหมือนกันพอ Gulf เขามีลมที่ไป JV กับกันกุลก็คือสัดส่วนลมเนี่ยเท่ากันแบ่งกันคนละครึ่งนะครับแต่ด้วยฐานกำไรที่ใหญ่เพราะฉะนั้น Impact ก็จะน้อยหน่อย นะครับอันนี้คือ worst case นะถ้าสมมุติว่าตัดออกไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งเรามองว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
อืม ซึ่งเรามองโอกาสเกิดขึ้นได้ยาก
ใช่ใช่
อืม โอเคครับ
อ่ะก็อาจจะหาวิธีอื่นมามากกว่าครับ
โมก ได้ครับอ่ะโอเคอันนี้เรากำลังจะพูดถึงเรื่องนี้นะว่าไอ้เรื่องอันนี้คือ 4.16 ที่โมกพูดเมื่อสักครู่นะแล้วก็ไอ้เรื่องของ adder เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยที่มันช่วยเนี่ยอันนี้เราคิดว่ายาก แต่ว่าไอ้เรื่องของกฟผ.เนี่ยอันนี้ดูเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมกอธิบายต่อแล้ว 4.15 ลงมา 3.98 แล้วพอมันแบ่งจากกฟผ.อย่างเดียวเอาอย่างนี้แล้วกันมันมีหลายมุมแต่สมมติเราคิดมุมเนี้ย โมคิดว่าเราเน็ตออกมาโรงไฟฟ้าเป็นยังไงคือผ่อนคลายไหมวันนี้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามันกดลงไปเหมือนจะเอาแบบ
อืม
3.7 เลยอะแต่สมมุติว่ามันจบ 3.98 อ่ะมันก็มีรูมประมาณสัก28สตางค์อ่ะ
อืม ครับโอเคอันเนี้ยมันจะคล้ายๆไอ้ scenario analysis ที่ผมเคยทำไว้เมื่อประมาณสักสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนที่คุณทักษิณออกมาพูดเรื่องค่าไฟนะครับมันก็จะเข้าประมาณ
อืม
scenario 3นี่แหละก็คือค่าไฟงวดแรกเนี่ยมันคง
อืม
fix อยู่แล้วแหละที่ 4.15 บาทอันนี้เขาเคาะไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่าไฟงวด2เนี่ยผมก็คิดว่ามันน่าจะมีการทยอยปรับลงมาให้ดูต่ำกว่า4บาทนะครับมันก็อาจจะเป็น3.90 บาทกว่าๆอาจจะเป็น97
อืม
98 99อ่ะแต่สมมติบนสมมติฐานของเราที่3.99 บาทเป็นตัวเลขจิตวิทยาที่ต่ำกว่า4นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับลดไป3.70 บาทเนี่ยงวดสุดท้ายเพราะฉะนั้นค่าไฟเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยมันจะอยู่ที่3.95 บาทนะครับ อันเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็มี downside จาก downside กับ assumption ปัจจุบันของเรานะครับก็คือเดิมเนี่ย assumption เราต้องบอกว่าทำค่าไฟทั้งปีไว้ที่4.18 บาทนะครับค่าแก๊ส pool แก๊สอยู่280นะครับอันนี้ถ้าสมมุติอยู่ๆค่าไฟปรับลงมาเนี่ยจากเดิมเนี่ยที่โรงไฟฟ้าที่เรามองว่า SPP เนี่ยที่เรามองว่าปี 2025 เนี่ยจะได้ประโยชน์จากการทยอยคืนหนี้ EGAT นะครับด้วยค่าไฟที่มันจะทรงตัวอยู่แต่ค่าแก๊สทรงตอนนี้เนี่ย ประโยชน์พวกนั้นเนี่ยมันอาจจะถูกตัดออกไปนะครับโดยการแบบเพราะว่าเขาจะยืดคืนหนี้การไฟฟ้าอะไรพวกนี้แต่ว่า จริงๆผมว่าราคาหุ้นที่มันลงมาเนี่ยมัน price in ไปค่อนข้างมากแล้ว
เกินไป อืม
ใช่ใช่ก็คือ Impact GPSC B.Grimm เนี่ยมันอยู่ประมาณ earning ประมาณ 20-21% นะครับแล้วก็มันเป็น Impact ระยะสั้นด้วยนะครับแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยลงมาก็โอ้โหตั้งแต่ต้นปีเนี่ย2ตัวนี้ก็ประมาณ 20% แล้วเหมือนกันนะครับ PE ถ้าสมมติว่ารวม downside ไปแล้วเนี่ยมันก็ลงมา ต่ำกว่า 20 เท่าแล้วนะครับจริงๆอ่ะก็ต้องบอกว่าImpact เนี่ยมันก็รับรู้ไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าให้เรียนตามตรงก็ต้องบอกว่าความเสี่ยงจริงๆตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ย เขาจะใช้วิธีไหนกันแน่นะครับซึ่ง ถ้าสมมติว่าแบบใช้วิธีที่มันกระทบโรงไฟฟ้าค่อนข้างเยอะโดยที่ไม่มีการแบบ subsidy ค่าแก๊สเลยพวกเนี้ย downside เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณเนี่ย20 กว่า 20% อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขามีการช่วยค่าแก๊สด้วยนะครับอันนี้เนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ได้รับเต็มๆนะครับก็อาจจะมีแบบภาคส่วนอื่นที่มาช่วยรับด้วยนะครับเพราะฉะนั้น downside เนี่ยมันก็จะไม่ถึง 20% นะครับก็อันเนี้ยแต่ต้องยอมรับว่ามันก็ยังเป็นความเสี่ยงที่เรายังไม่รู้นะครับแล้วก็ มันก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดันหุ้นเนี่ยในระยะสั้นจนกว่าไอ้ภาพไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเพราะตอนนี้มันก็มีหลายๆทฤษฎีออกมาแต่มันยังไม่ได้ข้อสรุปว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
อืม โอเคได้เลยครับโมกวันนี้ขอขอบคุณทางโมกมากครับ
ครับขอบคุณครับ